ใครเคยมีอาการปวดคอ ปวดบ่า ปวดสะบักด้านในแบบนี้กันบ้างครับ ใครที่มีอาการแบบนี้ยกมือให้ดูหน่อยนะครับ แล้วคุณรู้กันบ้างไหมครับว่าอาการพวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะปวดร้าวลงมาที่แขนทำให้เรานอนไม่หลับ แล้วก็ทำให้เราปวดเรื้อรังด้วยนะครับ เวลาทำงานก็จะไม่มีสมาธิเลย แต่ว่าวันนี้ผมจะมี ห้า ท่าในการบริหารลดอาการปวดคอบ่าสะบักแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านกันครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สาเหตุของอาการปวดคอปวดบ่าปวดสะบักส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่เรานั่งทำงานนานๆใช่ไหมอยู่ในท่าก้มคอทำงานออฟฟิศนะก้มนานๆแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่แต่เนี้ยทำงานแบบนี้ที่สำคัญกลับไปบ้านยังไปเล่นมือถืออีกเล่นแท็บเล็ตนอนดูแท็บเล็ตแล้วก็นอนหนุนหมอนสูงอีกนะครับอาการพวกนี้มันก็เลยจะเกิดขึ้นได้นะก็จะมาจากปัญหาของพวก facet joint ข้อต่อที่กระดูกต้นคอแถวๆนี้หรือหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทก็ได้นะหรือว่าจะเป็นตัวที่เจอได้บ่อยแต่จริงๆมันเกิดได้หลายสาเหตุแต่ตัวที่เจอได้บ่อยจริงๆคือกล้ามเนื้อที่บริเวณคอบ่าแล้วก็สะบักด้านในเนี่ยมันมีอาการตึงปวดครับดังนั้นวิธีที่จะไปจัดการเขาเนี่ยไม่ยากแต่เราต้องทำท่าที่ผมสอนพวกนี้อยู่นะทำบ่อยๆแล้วมันจะดีมากๆเลยอ่ะมาดูท่ากันไม่ยากนะครับท่าแรกแบบง่ายๆแต่ว่าต้องทำเช้ากับเย็นนะครับก็คือให้เรานะพอเราพักงานนะให้เรานั่งอย่างนี้เลยนะนั่งเสร็จแล้วตัวตรงแบบนี้นะครับนั่งตัวตรงเสร็จให้เราทำไงครับคอตรงๆนะเก็บคาง แบบนี้แล้วผ่อนมือนี่แค่ไกด์นะเก็บคางเหมือนทำคางสองชั้นนะครับเห็นไหมเหมือนมีเหนียงออกมาแบบนี้อ่าดูนะครับ สิบครั้งครับหนึ่งสองจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้นะครับสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ
สิบแค่นี้อันนี้ท่าที่หนึ่งต่อไปท่าที่สองครับให้เราทำอย่างนี้ครับตัวตรงๆนะเอียงคอยืดกล้ามเนื้อด้านข้างต้นคอท่าเมื่อกี้ถ้าเก็บคางจะเป็นท่าที่ลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกต้นคอนะปกติเนี่ยเวลาที่เราก้มนานๆเนาะหมอนรองกระดูกต้นคอเรามันจะรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเกิดหมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทเนี่ยท่าเมื่อกี้เนี่ยจะช่วยได้ดีนะครับนี่ท่าที่สองเนี่ยจะยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณคอบ่านะวิธีการให้เราทำแบบตัวตรงๆเหมือนเดิมนะครับเอียงคอไปด้านตรงข้ามนะครับใช้มือนะจับที่หูตรงนี้มืออีกข้างหนึ่งซ่อนไว้ข้างหลังแบบนี้แล้วก็ยืดค้างไว้นะครับนับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็ผ่อนแค่นี้ถ้าเรารู้สึกเจ็บเราไม่ต้องยืดแรงนะเอาแค่รู้สึกตึงๆไม่ต้องเอาจนเจ็บนะครับการออกกำลังกายพวกนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแล้วก็ลดแรงกดดันของหมอนรองกระดูกนะครับในช่วงแรกทีนี้ตัวช่วงหลังๆท่าท้ายๆจะเป็นเพิ่มความแข็งแรงซึ่งงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าเรายืดกับออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงจะดีมากยี่สิบวิ สามถึงห้ารอบต่อไปกล้ามเนื้อตัวสำคัญเลยหลายๆคนจะชอบปวดตรงนี้ถ้าภาษาแถวอุบลเขาจะบอกว่าเอ็นเข้าเกี้ยงนะก็คือจะปวดตรงนี้นะ ตรงนี้ วิธีการให้ทำอย่างนี้ครับใช้มือนะข้างที่มีอาการปวดเนี่ยเอื้อมไปทางด้านนี้แล้วมือขัดลงมาแบบนี้นะครับเรานั่งในท่านี้แล้วก็ก้มคอลงแล้วบิดลำตัวไปด้านไปด้านที่หนีอาการปวดนะครับสมมติว่าเราปวดข้างขวานะแล้วก็ก้มบิดแบบนี้ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบครับแล้วก็ผ่อนแบบนี้หายใจออกยาวๆไม่กั้นหายใจนะครับ สามถึงห้ารอบค้างไว้ยี่สิบวินาทีแบบนี้ ต่อไปท่าที่สี่ท่าที่สี่ไม่ยากเลยก็คือเราจะเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อสะบักโดยเขาเรียกว่าจะทำ scapular retraction ดึงสะบักเข้ามาด้านในลักษณะนี้แค่นี้เองนะครับเหมือนบีบสะบักเข้าไปผ่อน บีบสะบัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ผ่อนจะให้มันยากขึ้น ยกแขนขึ้นสูงดึงสะบักบีบสะบักลงข้างล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผ่อนแบบนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผ่อนนะครับจะช่วยลดอาการปวดที่บริเวณด้านในของกล้ามเนื้อตรงนี้เลยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายปวดได้ดีเลยใครที่ปวดเรื้อรังอยู่ทำแบบนี้จะดีขึ้นมากนะครับแล้วทำบ่อยๆทุกวันจะดีท่าสุดท้ายที่ต้องทำก็คือท่านี้เราเรียกว่า wall slide ให้เราชิดกำแพงในลักษณะนี้ยืนชิดไปเลยนะเสร็จแล้วเอาหลังมือนะติดนะฝึกยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าทางด้านหน้าจะถูกยืดนะครับด้านหลังบีบเข้าไปแล้วก็สไลด์ขึ้นบางคนจะรู้สึกชาที่มือแล้วก็ล้าเหนื่อยก็ทนเอานะครับ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยก็เต้นไปด้วยนะก็จะช่วยทำให้อาการนี้ดีขึ้นเลยทำสักสามเซตพอแค่นี้แหละครับอาการของเราก็จะดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีงานวิจัยรองรับแล้วว่าการออกกำลังกายแบบนี้บ่อยๆนะทำทุกวันแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกรวมไปถึงยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้อาการของเราดีขึ้นใครที่ชื่นชอบวิธีการไลฟ์แบบนี้หรือว่าคลิปแบบนี้กดติดตามพวกเราไว้นะเดี๋ยวเราจะได้ มาสอนบ่อยๆอ่ะ
อาการแบบนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆจะเกิดปัญหาอะไรตามมาไหมคะ
ครับสาเหตุของมันมาจากการที่เรานั่งก้มเล่นนานๆปัญหามันคือว่ากล้ามเนื้อมันจะตามมาก็มันจะเป็น posture ของเราคือกล้ามเนื้อทางด้านหน้ามันก็จะทำงานหนักนะมันจะดึงมากด้านหลังก็จะถูกยืดเยอะทีนี้ปัญหาตามมาไม่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่สมดุลละอันแรกนะแต่ว่าเรากล้ามเนื้อไม่สมดุลก็ไม่ได้ทำให้เราปวดอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ตัวที่ทำให้เราปวดก็คือกล้ามเนื้อมันเกร็งแล้วก็ตึงก็จะทำให้มีอาการปวดหนึ่งนี่ปัญหาต่อมาคือพอกล้ามเนื้อไม่สมดุลโครงสร้าง posture ของเราก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าหมอนรองกระดูกเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมตามอายุและเสื่อมได้ไวกว่าปกติพอเสื่อมได้ไวกว่าไม่ค่อยออกกำลังกายไม่กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรงก็จะทำให้หมอนเนี่ยมันแตกและกดทับเส้นประสาททำให้เรามีอาการปวดร้าวลงแขนบางคนถึงขั้นต้องผ่าตัดหรือต้องไปซ่อมหมอนรองกระดูกได้ถ้าเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเริ่มมีสัญญาณมีอาการปวดเมื่อยพวกนี้ก็ออกกำลังกายซะครับนักกายภาพก็ไม่ต้องเจอหมอก็ไม่ต้องเจอเราก็กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้สมวัยเราโอเคไหมครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de